โอ้ยเพิ่นดีใจเพิ่นจบป หก
อืม หมอก็มาให้ของขวัญได้นี่
อ่าของขวัญ
โอ้ยเบาๆซะล่ะ
เนี่ยแจกแจกเงิน
แจกเงิน
โอ้ย
เขียนจนล่าวะติ
เขียนจนล่า
รู้จักเข็มทิศไหม
เด็กหญิงเอียงลูก
คือยังขาวคือยังขาว
หนักกิโลคะ
สี่สิบค่ะ
สูงไหมลูก
หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ร้อยห้าสิบค่ะ
ไอ้หงสี
กล้ามเนื้อมันเก่งหมอแทงข้อเข่าแทงเก็บ
ยิ่งนาน
เข็มหักขา
ทรมานเพื่อผู้
ไปคุณไปกอดไป
ไปเป่าหัวหน่อย
สามสิบห้า
คิดมึงไปจ้องหน้าเขามานั่นเขาเจ็บย้อนมึงไปจ้องหน้าเขาแล้วยิงกูอ่ะ
ก็สูงอ่ะที่บอกว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวหมอจะฉีดยาให้
หน่อย
เป็นการจำลอง
โอเคมามา
บ่เจ็บดอกนะ
พนักงานไหนเนี่ยใต้พนักขับขวาครับเอ้ยขาซ้ายครับ จะว่ากูหัวดิ
มา
กีฬาคักๆตีภาษา
ยังได้ติดตัดคอมันมากิน ยังจะ
อ่ะเปิดแขนเสื้อไว้รอ
เปิดแขนไว้รอเลยลูก เปิดแขนไว้รอเลย
ทางไหนเปิดแขนเสือไปขาเลย
เออเออ
อย่าไปตีแขนมองอันนี้กัน
อย่าไปหยอกกันนะลูก ระบมนะ
คิ้วปวดแน่นอนเลย
หันหน้ามาเก่งๆน่ะอย่าหันหน้าหนี้เข็มหน่อยๆนึงแหม เออ
มามาของกระได หมอว่าบ่อยผมถือใส่กระเป๋าไว้ พันแขนเสื้อขาดรถเลยผม
อย่าเตียงอย่าเตียง อย่ากระดุกกระดิก
ตอนที่
กูไม่คนปวด
ยังคือไห้วัน
ตาไว้เกสตาไว้เสียผู้
ที่หาหาคน
ไอ้สามเก้าดินได้นะ
ผู้ใหญ่ก็มูซ้ำแม่มันได้กี่ไหม เพื่อนกันนะแม่
เอามีแต่ใส่ใหญ่ในรถหลังนี่รถหลังเนี่ยรถเปิดใหญ่ซูเปอร์
ใหญ่ตัวก็เป็นผู้ใหญ่ๆยังสิสมัยเรียนน่ะ ใหญ่ก็มู
มีแต่คนเก่งๆ
แม่นอยู่ไปคำพักหนาโว้ทั่วที่
เออ
อุ้ยก็จะได้ฉีดได้
ที่ได้ไปแล่นลี่อยู่อันห้องน้ำป่ะ
เออไปค้างเจ้าของอยู่ในห้องน้ำ
นี่จะใหญ่
อัน
อันมูหลอนๆ
วัคซีนไข้หวัดใหญ่นี่มีนั่นบ่ครับ
ไข่ว่าใหญ่บ่ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่
เพราะท่านในไม้อยู่ค่ะ
บ่ทันได้มาบ่ อันเศษเศษเหลือๆเอาซื้อผม
ดีเด้เกี่ยว
ร้อยหกสิบห้า
มันไม่ได้ดี แปลกใจ เออทั้งตัวใหญ่
เฮ้ยเพื่อนเขาได้ฉีดบ่
มีหลอกประชาชนอยู่นะบ่บ่บ่อันนี้
มันสูงร้อยหกสิบมีหก
เขาได้ฉีด
บ่ฮู้ว่า
สิบสามหกสิบสี่
เอา
คุณครูก็อยากฉีด
หนักหกสิบมีหก
เมื่อก่อนมันมีรอบประชาชนให้ฉีด
เจนาง
น้ำหนักส่วนสูงบอกหรือยัง
เจ็ดเจ็ด
บอกแล้วค่ะ
อยู่แต่ว่ามันสูงอันนี้นี่ทั้งสูงทั้งใหญ่หกสิบอัพนี่ก็ไอ้ต้นน้ำก็ไอ้นี่
โอ้เปิดเทอมใหม่นี่สิได้ไปเรียนกุดตุ้มวิทยาคมสิ
คุณชุ่มแน่น้องแน่แน่
ไป
ใส่สาวกรุงเทพ
สาวราชบุรี
อ๋อ
ว่า
เท่าไหร่ลูก
จารี
สูงเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
ราชบุรีภาคตะวันตก
บอกครูมาให้กำลังใจลูกศิษย์ หมอหมอ ครูฉีด ครูว่าในศีลครับ เป็นสาวลาดลี่
ก็ต้องเก่งลูกปล่อยธรรมดา
อย่าเกรง
โองโองมังกร
เหลือจะคน
เหลือสองนิ้วนานั่น
เจ็บนิดเดียว
ผู้สอบ
มันบ่เป็นหรอกลูกเอ้ย
ท่านผอ
สูงเท่าไหร่คะ
ไม่เอา
ร้อยห้าเก้าเหรอ ร้อยห้าเก้าบอก
เดี๋ยวลูก เดี๋ยวครูมาจับที่ละหมอเช็ดแล้วนะ
เยี่ยม ทำเลย
ต้องฉีดทุกคนมันถึงจะป้องกันโรคได้ลูก
เอาหลายคู่ ให้หลายหลายคู่ให้น้ำเลยผม
โอ
ไป้ไปไปไปให้กำลังใจลูกศิษย์
ย ของฟรี
อย่าไป
เออ
ดีที่สุด
หันมากอดคุณครูไว้ดิ
ปากคู่เอ็ม เออปิดตาไว้ปิดตาไว้
ห้ามดิ้นเด้อเข็มหักเด้อเข็มหักเลยพาออกเด้อ
ให้ดีนะลูกให้ได้ให้ได้แต่ว่าอย่าดิ้น อย่าเก่งอย่าเก่งให้ได้
เออน่ะแล้วล่ะ
เออ
เออเนี่ยเสร็จละ
เออ
เยอะ
ได้พาออกเด้อ
เออ
นี่
นี่คู่เอ็มตอบเจ็บ
มาไปหาผู้บ่าวน่ะนะดี
ฮะ
สี่สิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
นี่กัน
สูงเท่าไหร่ลูก
เอ่อร้อยห้าสิบ
มันทรงยังสั่นไปไหน
ร้อยห้าสิบ
ห้า
ห้าสิบห้า
ผมไม่รู้ครับผม
แมนอยู่บ่ โอ้
อืมประมาณนั่นล่ะ
หานั่นอ่ะจับฉันเธอไว้
ตายเต็มไป
ส่วนลูกหลานก็ใหญ่เป็นบ่าวเบิดละโต
เจ้าของอายุเท่าไหร่คะ
บ่ว่าเฮาเฒ่าเด้เนาะค่ะ
โตก็จนจบป หกแล
เดี๋ยวพักเดี๋ย้วให้หมู่ที่มึงงั้นแล้วมาเก็บของซอยกูกัน
ว
ชิวๆอะครับ
นะ
ชิวๆครับ
ผู้ใดฉีดยาแล้วไปกินข้าวเด้อ
หมอก็มาให้ของขวัญวันเรียนจบ หลังจากไปให้บ้านคำ